มาครับสามก๊ก สาม นาทีกับเรื่องราวดีๆกับผมอาจารย์เป๋งสามก๊กตั้งวงเล่านะครับวันนี้เล่าเรื่องของซุนกวนให้ฟังซุนกวนนี่เขาเป็นหนึ่งในสามผู้นำของสามก๊กนะผู้ชนะสูงสุดของสามก๊กนะครับร่วมกับโจโฉแล้วก็เล่าปี่นะซุนกวนนี่มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาออกไปรบ มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาออกไปรบแล้วก็แหมพลาดท่าในสงครามอ่ะพลาดท่าในสมรภูมิอ่ะ องครักษ์ของเขาอ่ะชื่อว่าจิวท่ายเนี่ยไปช่วยชีวิตเขาออกมาได้ พอไปช่วยชีวิตเขาออกมาได้ครั้งเด็กจิวท่ายก็เคยช่วยซุนกวนมาแล้วนะพอซุนกวนโตเป็นหนุ่มจิวท่ายก็ช่วยซุนกวนอีก พอซุนกวนรอดชีวิตกลับมาได้ครับซุนกวนก็กลับไปเข้าค่ายของตัวเองกลับไปที่พักที่ตั้งของตัวเองแล้วก็จัดเรียกทหารมาประชุมเลยเรียกทหารมากินเลี้ยงกันตอนกลางคืน ทีนี้ซุนกวนก็บอกให้จิวท่ายเนี่ย เดินออกมาข้างหน้าเวทีเลยหน้าเวทีเหมือนประธานบริษัทเชิญพนักงานออกมาหน้าเวทีแล้วแล้วซุนกวนก็ลินเหล้าให้จิวท่าย ผู้คนนี้ต่างงงเลยบอกว่าเฮ้ยทำไมท่านประธานบริษัทท่านประธานลินเหล้าให้พนักงานเลยเหรอมันมันงงผู้คนที่ไม่รู้เรื่องราวก็งงเลยแต่ว่าไม่กล้าถามไงแต่ว่ามีความระแวงสงสัยในใจซุนกวนก็เลยบอกให้จิวท่ายเนี่ยถอดเสื้อออก พอจิวท่ายถอดเสื้อออกเท่านั้นแหละครับบาดแผลเนี่ยเต็มตัวจิวท่ายเลย ซุนกวนลินเหล้าให้หนึ่งจอกแล้วก็ถามซุนเออซุนกวนถามจิวท่ายว่า แผลนี้ท่านได้แต่ใดมา จิวท่ายก็บอกว่าอ๋อแผลนี้ตอนที่ข้าเข้าไปกู้ชีวิตนายท่านโดนหอกแทงมาแหม ซุนกวนก็ลินเหล้าให้จิวท่ายอีกหนึ่งจอกถามไปอีกแผลนึงนะแผลนี้ท่านได้แต่ใดมาจิวท่ายก็ว่าแผลนี้โดนตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นตรงที่ไปช่วยนายท่านมานั่นแหละ ลินให้จอกแผลนี้ท่านได้แต่ใดมาลินวนสิบกว่าแผลครับ ลินแล้วก็ให้จิวท่ายดื่มเหล้าจนจิวท่ายเนี่ยสลบไปเลย จนสิ้นความสงสัยเลยผู้คนที่อยู่ในงานเลี้ยงประชุมวันนั้นนะสงเลยสิ้นความสงสัยเลยว่าโอ้โห เนี่ย มันสมควรและมันเหมาะสมแล้วที่นายท่านซุนกวนน่ะจะลินเหล้าให้กับจิวท่ายแบบเนี้ยอย่างเงี้ยคนก็เลยสิ้นสงสัยแล้วก็ถือว่าเป็นรางวัลที่เหมาะสมที่จิวท่ายจะได้รับทีนี้กลับมาที่เราครับถ้าเราเป็นหัวหน้างานหรือเราเป็นผู้บริหารก็ดีเนี่ยไอการให้รางวัลของเราต่อคนหนึ่งคนต่อพนักงานหนึ่งคนเนี่ยมันไม่ได้สร้างแค่ความ ปิติยินดีชื่นอกชื่นใจให้แก่พนักงานผู้ที่ได้รับเท่านั้นนะ ต้องไม่ลืมเลยว่ามันยังไปสร้างความระแวงสงสัยคลางแคลงใจให้กับผู้ที่ไม่ได้รับรางวัลนั้นด้วย ว่าไอ้คนคนนี้คนที่มันได้รับรางวัลเนี่ยทำไมมันถึงได้รับวะมันเหมาะสมยังไงมันถึงได้รับมันเกิดความสงสัยแบบนี้ในหมู่พนักงานด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นผู้บริหารนะครับหรือถ้าคุณเป็นหัวหน้างานก็ดีถ้าคุณจะให้รางวัลกับพนักงานกับทีมงานหรือกับลูกน้องของคุณคนใดคนหนึ่งก็ตามจงจำไว้เลยว่า การให้รางวัล ในครั้งนั้นน่ะมันต้องสิ้นคำครหา คุณต้องโปร่งใสว่าเขาทำอะไรมาจึงสมควรที่ได้รับรางวัล แล้วรางวัลเหมาะสมกับผลงานเขาหรือไม่จำเรื่องของซุนกวนไว้ให้ดีครับ การให้รางวัลหนึ่งครั้งมันต้องสิ้นคำครหา ไม่ใช่เพียงผู้ได้รับเท่านั้นที่รู้สึกยินดี แต่ยังมีผู้ที่ไม่ได้รับอีกมากมาย จะรู้สึกระแวงสงสัยในตัวคุณด้วย ฝากไว้ครับ สามก๊กตั้งวงเล่า